ทดสอบ blank gun ก่อนส่งวันนี้วันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด blank gun กระบอกนี้ลูกค้าอยู่จังหวัดลพบุรีเป็นคนสั่งซื้อนะครับ เป็นงานของ Retay บารอน ซิก P สองสองแปด สีดำนั่นเอง ตัวปืนราคา เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ รุ่นนี้น่าสะสมมากครับ นี่นะ สองสองแปดสแตนเลส blank gun คือสิ่งเทียมอาวุธเด้อ อ่าเวลากระสุนเข้านี่เวลายิงแล้วมีแต่เสียงกับแสงเท่านั้นเองนะฮะด้านในมีแกนเหล็กขวางกั้นอยู่ตลอดแนว ไม่สามารถยิงกระสุนปืนจริงได้นะฮะ ลูกค้าก็สั่งกระสุนแรงสูงเพิ่มหนึ่งกล่องกล่องละพันสามร้อยห้าสิบบาทก็จัดไปครับร้านก็จะแถมเป็นกระสุนปลอกเงินแล้วก็ยิง test ด้วยตัวนี้ให้ดูเลยนะครับ ค่าเอกลักษณ์ของซิก เขาจะมีคันรถนกนะครับ นี่ นี่คือคันรถนก อย่างเท่นะครับ อ่ะยิงทดสอบครับผม โอเค นัดสุดท้ายสไลด์ค้างปืนทำงานปกติ ชอบก็ add ไลน์มาสั่งซื้อได้ครับ อ่า ตัวนี้ราคา เก้าพันห้าร้อย บาทเนาะ ที่ร้านก็มี blank gun อยู่หลายรุ่นนะฮะไลน์ ไอ ดีร้านตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้ครับ